ว้าวนี่นะ นักท่องเที่ยวขายเรือนี่นะพี่น้องนะนี่ ว้าวท่าเรือต่อไปไอคอนสยาม โอ้โหพี่น้อง นี่แค่ ไม่ถึง$1นะพี่น้องนะค่าเรือนะ$1ก็ไม่ถึงนะนี่ ว้าว ที่ห้างไอคอนสยามเนาะพิธีเปิดงานก็สามารถรับชมได้เนาะผ่านช่องต้อมหัตถ์ทำเนาะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นคลิปการเดินทางการนั่งเรือ30 บาทเนาะไม่ถึง$1นะพี่น้องนะ สวัสดีครับสบายดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเนาะตอนนี้ต้อมกาอยู่ที่ท่าเรือราชินีนั่นเองเนาะพี่น้อง ตอนนี้ต้อมกาลังเดินทางไปที่ไอคอนสยามเนาะ ตอนนี้เรือกำลังเข้าเทียบท่าแล้วเนาะพี่น้องนะนี่ โอ้โหเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะ ก็จะเป็นเรือ30 บาทนะพี่น้องนะ ก็จะเป็นเรือ30 บาทนะที่เราจะเดินทางไปที่ไอคอนสยามเด้อเพราะว่าวันนี้จะเป็นพิธีเปิดงานสงกรานต์เนาะที่ไอคอนสยาม โอ้โหตรงนี้นักท่องเที่ยวนี่เต็มลำเรือเลยนะ นี่ ไปพี่น้อง มาขึ้นไปข้างบนละ โห นี่ ว้าวเต็มลำเรือเลยพี่น้อง โห ตอนนี้ตอบกาอยู่ที่ บนเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องนะนี่ บรรยากาศบนเรือนะ ปลายทางของเราก็คือไอคอนสยามเนาะพี่น้อง
ท่าเรือต่อไป ราชวงศ์ N5 ผู้โดยสารที่ต้องการไป สำเพ็ง เยาวราช ได้ที่ท่าเรือนี้ Next pier ราชวงศ์ N5 Alight here for Chinatown สำเพ็ง Market
ข้างล่างเราก็จะเป็นสะพานพุทธนะพี่น้องนะ
唐人街
เป็นสะพานเขียวเนาะพี่น้องเนาะสะพานพุทธยอดฟ้านั่นเองนะ ว้าว ว้าว โอ้โห นะพี่น้องนะ สะพาน พระปกเกล้าเนาะ สะพานที่มีหัวพญานาคอยู่ข้างบน นี่พี่น้องนะก็ อัดคลิปไว้นะพี่น้องนะเพื่อไปดู ตอนที่กลับบ้านเนาะนี่ ว้าว โอ้โหถ่ายรูปกันใหญ่เลยนะ นะพี่น้องนะ ข้างหน้าเราน่าจะเป็นท่าเรือ ราชวงศ์ เนาะพี่น้องเนาะ จะเป็นท่าเรือราชวงศ์นะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ที่ 5 โมง 10 กว่านาทีเนาะ ที่เราจะเดินทางไปที่ไอคอนน่าจะบ่ทันงานเปิดงานเนาะแต่ว่าตอบจะ ไปอัปเดตให้ EFC ได้เบิ่งได้ชมกัน เพราะว่าน่าจะบ่ทันเนี่ยเพราะว่างานเริ่ม5 โมงเนาะพี่น้องงานเริ่ม5 โมงไปฮอด 18 นาฬิกาเนาะ ไปฮอด 18 นาฬิกานะพี่น้องนะงานเริ่มมาก็จะมีโชว์ต่างๆเนาะวันนี้เนาะ ก็จะมีแห่ นางสงกรานต์เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ โชว์พวก
ราชวงศ์
ลำต่างๆเนาะลำไทยเนาะพี่น้องเนาะนี่นะ
ราชวงศ์ สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ ราชวงศ์ ราชวงศ์ For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
ท่าเรือราชวงศ์นะพี่น้องนะ แล้วก็ ท่าเรือต่อไปก็จะเป็นไอคอนสยามแล้ว ข้างหน้าเราก็จะเป็นไอคอนสยามที่ตึกสูงๆเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยมองไปก็เห็นแล้ว ไอคอนสยามนะ โอ้โหท่าเรือราชวงศ์พี่น้อง โอ้โหนักท่องเที่ยวลงเรือนะ นี่พี่น้อง เต็มเลยจุดนี้นะ นี่ก็จะเป็นเรือ ร่วงบนทรายเนาะ ถ่ายรูปกันนะพี่น้องนะ ท่าเรือต่อไปก็จะเป็นไอคอนสยามเด้อ ว้าว นักท่องเที่ยวพายเรือนี่นะพี่น้องนะนี่ ว้าวท่าเรือต่อไปไอคอนสยาม โอ้โหพี่น้อง นี่แค่ ไม่ถึง$1นะพี่น้องนะค่าเรือนะ$1ก็ไม่ถึงนะนี่ ว้าว ท่าเรือต่อไปเป็นไอคอนสยามเด้อ
ท่าเรือต่อไป ไอคอนสยาม ผู้โดยสารที่ต้องการไป ศูนย์การค้าไอคอนสยาม ได้ที่ท่าเรือนี้ Next pier, Icon Siam. Star I. Alight here for Icon Siam Shopping Mall. เซียนหลัวเทียนตี้
นี่นะพี่น้องนะท่าเรือต่อไปไอคอนสยาม คนน่าจะเต็มลานหน้าห้างแล้วตอนนี้ นี่นะพี่น้องนะ ตึกสวยๆเนาะ เราน่าจะทันอยู่นะพี่น้องนะเพราะว่า ก็จะมีนางสงกรานต์เนาะลงมาจากน่าจะ ชั้นบนเนาะแล้วก็เดินลงมาแล้วก็ตกน้ำพาแล้วก็ ออกมาหน้าห้างไอคอนสยาม ตอนไลฟ์ เนาะ น่าจะมี เยอะอยู่นะ การแสดงวันนี้เนาะ สำหรับคนที่เขามาเบิ่ง คลิปที่ห้างไอคอนสยามเนาะที่ร่วมงานก็สามารถรับชมได้เนาะผ่านช่องต้อม หัตถ์ทำเนาะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นคลิปการเดินทาง การนั่งเรือ 30 บาทเนาะไม่ถึง1 ดอลลาร์นะพี่น้องนะ นี่ สูงพี่น้อง ต่างชาตินี่ต้องตะลึงนะพี่น้องนะนี่ถ่ายเอารูปตึกเนาะ ตึกที่สูงที่สุดในกรุงเทพมหานครเนาะสูงเป็นลำดับหนึ่งนะพี่น้องนะ รองมาก็จะเป็นตึก King Power มหานครนะพี่น้อง ก็จะสูง ลื่นกันประมาณกะบ่หลายเมตรเนาะพี่น้องเนาะลื่นกันนิดนึงเนาะ นะ การล่องเรือ นะพี่น้อง ต้องจับกล้องขึ้นมาถ่ายนะพี่น้องนะนี่ความสวยงามของเมืองไทยตาม น้ำเจ้าพระยา คือถ่ายให้ ความสวยงามของ ตามแนวแม่น้ำ เจ้าพระยาเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าตอนกลางคืนนี่ต้อมก็จะ บ่เคยล่องเรือจักเทื่อพี่น้องตอนกลางคืน ข้างหน้าเราก็จะมี สะพานตากสินเนาะพี่น้องเนาะจะเป็นท่าเรือสาทร แล้วก็จะมี รถไฟฟ้า BTS สถานี ตากสินเนาะพี่น้องที่สามารถเดินทางมาที่ไอคอนสยามได้แต่ว่าตอนนี้ตามที่ต้อมได้ มองลงไปเนาะที่ หน้าห้างไอคอนสยามนี่ คนเต็มเลยนะพี่น้องนะนี่ งานเขาเริ่มแล้วเนาะ งานก็เริ่มแล้วที่หน้าห้างไอคอนสยาม ตอนนี้งานเริ่มแล้วเนาะ ฝากพี่น้อง stand by
ไอคอนสยาม
หน้าห้างไอคอนสยาม
ไอคอนสยาม สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ Icon Siam Icon Siam. For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
ถึงแล้วนะพี่น้องนะ ที่ไอคอนสยาม งานน่าจะกำลังเริ่มเนาะนี่นักข่าวเต็มเลย ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ต้อมก็จะได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อกับฝากพี่น้องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อสวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันพี่น้อง